ไม่รันให้เราแล้วนะตอนนี้เราได้แต่รัวเต็มที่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 อุ้ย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 5 3 2 1สวัสดีครับต๊อบนะครับวันนี้ก็จะมาลองรัว Popcat ให้ดูฮะหลายคนคงสงสัยว่าเอ้ยผมรัวไป 55,555 ที่เอาลง Facebook มันใช้โปรแกรมโกงหรือเปล่ารัวจากนิ้วล้วนๆหรือไม่วันนี้ก็จะมาลองรัวสักครึ่งชั่วโมงให้ดูแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะได้เท่าเก่าที่ทำไว้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าโปรแกรมนี่ฮะที่ผมแคปไว้เดี๋ยวผมจะฉายดูทางด้านซ้าย ที่โพสต์ไว้ป๊อป55แล้วก็เข้าลิงก์นี้ ตอนนี้เป็น 69888 เดี๋ยวจะ ทำการให้มันเป็น 70,000 เพื่อให้นับแต้มง่ายขึ้นก่อน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเกิน โอเคทีนี้ก็เป็น 70,000 แล้วโทรศัพท์ให้ดูใกล้ๆ 70,000 แล้ว อันนี้คือใกล้ๆนะฮะว่า 70,000 แล้ว เอานะฮะผมจะพยายามฉายทุกๆ5นาทีกันบางทีช่วงรัวๆมันอาจจะแบบจอมันซูมไปเองจนไม่โชว์แต้มนะฮะโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำการใส่จับเวลาให้ดูแล้วก็จะ speedrun คลิปไปเรื่อยๆแล้วก็จะพยายามดึงแต้มมาให้ดูทุกๆ5นาทีแล้วกันนะฮะพร้อมแล้วลุย เฮ้ย เปลี่ยนใจแล้วถอยให้ดูทุกๆนาทีเลยดีกว่า รู้สึกมันซูมเก่งเกิน ต่อ อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ยซูมออกไม่ได้ครบ5นาทีแล้วเดี๋ยวดูแต้มก่อน โอเค 84,000 กว่าแล้วนะฮะ5นาทีแรก ก็ประมาณเกือบ 15,000 อ่ะ โอ้ยตัวเลขค้างว่ะชิบหายแล้ว เฮ้ยรันให้กูหน่อยแหม อะไรวะแค่นิ้วมนุษย์นับเลขกันไม่ทันเลยหรือไงวะ ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ฟอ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 โอเคต่อ ครบ7นาทีแล้ว เนี่ย คุณดูสิ มันฟอฟอฟอยังนับไม่เสร็จเลยเนี่ยโอเคเสร็จแล้วนับต่อแล้วกัน อาจจะมีแชทบางแชทมากวนด้วยนะฮะเพราะจำเป็นต้องใช้เน็ตก็ขออภัยด้วยฮะ 8นาทีแล้วเฮ้ยลืมซูมออก <laughs> เฮ้ยซูมออกก่อน ชาวเน็ตนับไม่ทันแล้วเนี่ย ออกก่อน <laughs> โอเค 92,000 นะ ลองเหลือมือเดียวเผื่อมันจะแบบ เห็นใจ <laughs> เฮ้ยมือเดียวก็นับไม่ทันเหรอหยุดก่อน9นาทีแล้ว <laughs> โอเคเกือบ 95,000 แล้วนะไปต่อเลย เห็นไหมนี่ขนาดไม่ได้ใช้โปรแกรมนะเนี่ย เอา no น้องแมวรับไม่ไหวอีกแล้วโอ้ซูมเข้าหน้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว10นาทีแรก เฮ้ยหยุดก่อน โอ้ยังไม่หยุดเลยเนี่ย เดี๋ยว ออกมาก่อนลูก10นาทีแรกก็เกือบแสนแล้วนะฮะ เอาไว้5นาทีนี้ขออนุญาตรัวๆเลยแล้วกันนะฮะ ถ้านับตัวเลขไม่ทันก็ขออภัยฮะแต่เราจะไม่ตัดคลิป เราจะไปหยุดที่ทีละ5นาทีแล้วทีนี้ วิชานิ้วแผ่นดินไหวและ speed picking ที่ฝึกมาทั้งชีวิตกับบนกีตาร์ ได้มาใช้จริงในวันนี้แล้วนะฮะ แน่นอนว่าอันนี้ง่ายกว่าเพราะอันนี้ไม่เน้นคุณภาพโน้ต เน้นปริมาณอย่างเดียวนะฮะสบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง ต่อ อะไรกันโอ้โหน้อนแมวไม่นับคะแนนให้อะ เทคนิคนี้ก็ใครอยากจะลอกเลียนแบบก็เอาไปใช้ได้นะฮะเผื่อมีใครแบบอยากทำแต้มแบบดีๆให้ได้เยอะๆครับคุณใช้แม่ง10 นิ้วไปเลยฮะ จังหวะนี้ แผ่นดินไหวเริ่มเมื่อยมือแล้ว <laughs> โอเคเราจะซูมออกตอนครบ15 นาทีแล้วกัน จังหวะนี้เราขอรัวให้ได้แต้มเยอะที่สุดในชีวิตเท่าที่ทำได้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ชิบหายอย่าชะงักสิวะ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้15 นาทีอะนะ กูนี่แหละใกล้หมดแรงแล้ว <laughs> อุ้ย โอ้โหมองไม่เห็นแมวแล้วนะตอนนี้ เอาไว้อีกอึดใจเดียวฮะ จะได้พักดูคะแนนแล้ว โอ้15 นาทีผ่านไปซูมออกก่อนเฮ้ย ขอดูคะแนนหน่อยถึงไหนแล้วนอน ออกมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยนอน นอนนับนิ้วพี่ไม่ทันแล้วใช่ไหมลูกฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูจะเสีย1 นาทีไปฟรีๆแล้วเนี่ย111,161นะฮะตอนนี้ วิที่30แล้วไปต่อละลุย เฮ้ย ไม่เอานะนอนนับก่อนสิ เฮ้ย โอเค นับต่อแล้ว อะไรวะ ตาแดงคือโกงอ่ะกูก็ไม่ได้โกงนะกูก็10 นิ้วของกูอยู่อย่างเงี้ย เอาเป็นว่ารอบนี้เดี๋ยวถึง20 นาทีเราจะหยุดพักดูคะแนนกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะตอนนี้ขอรัวก่อน ว้า เฮ้ยทำเป็นเล่นไป55,000ตอนนั้นก็เมื่อยนะเนี่ย ผมว่าผมทำลาย 55,555 ในไม่เกินครึ่งชั่วโมงได้ แต่จะถึงแสนหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ อ่ะ18 นาทีให้โหลดก่อนแล้วกันน้อน เดี๋ยวน้องทำงานเหนื่อยเกิน เปล่าหรอกเป็นข้ออ้าง จริงๆเมื่อยเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย ว่าต้องมี120,000แล้วล่ะตอนนี้ <laughs> เอายืดเส้นรอ เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งแชทบังสิโอ้ <laughs> เอ้ย เร็วอยากรัวต่อแล้ว โอ้โหยังไม่ถึง12,000อีกเหรอได้จัดให้ เนี่ยเห็นไหมไม่เต็มครึ่งชั่วโมงด้วยเนี่ยมันเสียเวลารอน้อนโหลดเนี่ย ถ้าน้อนไม่กระตุกเกินผมว่าผมถึงแสนได้แหละ เอาไปดูกันที่20 นาทีเลยแล้วกัน จังหวะนี้ขอรัวก่อน <laughs> เอ้ยคุยกันดิไป เออเรื่องของมึงสาย USB พังก็เรื่องของมึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของกู <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวไปตอบทีหลังนะฮะ ตอนนี้พอดีกล้องมันไม่สามารถถ่ายไปได้ถึงครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็เห็นมุมขวาล่างไหมเนี่ย ก็ประมาณเท่านี้แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อ เฮ้ย เริ่มรับทีละนิ้วแล้วชิบหายแล้ว งานเข้ารัวยากนะเนี่ยนอน รับแต้มพี่เยอะหน่อย นอนรับแต้มช้าอย่างนี้ไม่ทำถึงแสนไม่ได้นะเนี่ย ผมว่าพักทุกนาทีดีกว่า ผมว่าน้อนเริ่มรับข้อมูลไม่ไหวแล้ว ซูมออกดิ อันเนี้ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กยังไม่หยุดเลยนะ <laughs> เฮ้ยเร็ว ต่อ กล้องอย่าเพิ่งดับนะครับขี้เกียจตัดต่อขี้เกียจเล็งว่า จอบนไหนมันถึงท่อนไหนแล้ว โอเค ขออภัยสำหรับ กล้องด้วยนะฮะพอดีมัน ไม่ใช่กล้องสำหรับประเภทถ่ายวิดีโอจริงๆมันไม่สามารถถ่ายต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงได้ เราก็เลยต้องแวะไปกดใหม่นะฮะแต่ที่กดใหม่เราจะอยู่ใน30นาทีเหมือนเดิม สบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวเรามีวิธียืนยันตัวตนของเรานะฮะ แต่ไม่รู้มันจะโชว์เอาโทรศัพท์ไปถือใกล้ๆจอนู้นแล้วมันจะชัดแค่ไหน เดี๋ยวมารอดูกัน ขอรัวถึงสัก25นาทีก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยซูมขึ้นไปที่ตัวเลขสิวะ กลับมาก่อน ซูมเอาให้หน่อยลูก เร็วๆนอนซูมเอาก่อน ซูมเอาก่อนสิ เดี๋ยวรอน้องหยุดป๊อปก่อนนะฮะ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ นี่เรารัวขนาดนี้เลยเนี่ย โอเค อ่ะงั้นกูรัว30วิก่อนแล้วก็ไป สรุปยอดที่25นาทีก่อนแล้วกัน25นาทีแล้ว เดี๋ยวเราฉายจอไว้ฝั่งนู้นเราต้องเผื่อมาฝั่งนี้ ซูมออกซูมออก โอเคนะ อ้าว เลขที่ record ไว้ที่มุมล่างจอหรือเปล่าเรามาเริ่มกันในนาทีที่26แล้วกันนะฮะตอนนี้กล้องมันขึ้นเตือนว่าร้อนแล้วผมก็ร้อนเช่นกัน <laughs> เอาละเริ่มที่50เลยเดี๋ยวไม่ โหเสียไปหลายนาทีแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ครึ่งชั่วโมงไม่จริงเนี่ยเฮ้ยไปดิ อันนี้ถือว่าขอร้องนะกล้องนะ อย่าดับตอน30นาที พอดี โอเค เราจะทำให้เต็มที่นะนี่เป็นการเอา skill speed picking ที่ฝึกกีตาร์มาทั้งชีวิตมารัวเพื่อแต้มของชาติเลยนะ ไต้หวันกำลังพยายามจะตีเราคืนอยู่เราก็เลยโอเคขอสละเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงเพื่อมารัวตรงนี้ให้แล้วกันนะฮะ เอาละครับจอกระตุกอีกแล้วโอ้โหซูมเห็นตาแดงน้องอีกแล้ว คือถ้าตาแดงแล้วไม่นับคะแนนนี่มันน่าเสียดายมากเลยนะฮะ คือกูใช้มือจริงๆอะ <laughs> กูไม่ได้ใช้โปรแกรมโอเค อ่ะอยู่ที่27นาทีครึ่งก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่าแต้มถึงไหนแล้ว ต้องปล่อยให้มันโหลดไว้บ้างเผื่อบางทีที่รัวๆไปไม่นับแต้มให้กู <laughs> ว้าออกมาออกมาออกมาเฮ้ย เอา เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้บ้า กูต้องเข้าใหม่ โอเค 301,135แล้วนะฮะ โอ้ไม่ทัน100,000ไม่ทัน100,000แน่เลยแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะ เนี่ยครึ่งชั่วโมง ครึ่งไม่จริงอะ ทดเวลาบาดเจ็บได้ไหมได้ ว่าไปเสียงแม่งเหมือนเคี้ยวชิคเก้นสติ๊กเลย เฮ้ยออกมา หลุดอีกแล้ว โอเค เฮ้ย ร้อนเว้ย เข้าใจว่ากล้องร้อนเหมือนกันฮะ แต่ ผมก็ร้อนเหมือนกันนะทางนั้นกล้องอดทนก่อน โอเค เอ้ยเย่ นาทีสุดท้ายแล้วเอ้ยไม่เหลืออีก30กว่าวิ อ้าวเหลืออีกไม่ถึง30วิแล้ว แต้มจะดันให้เราเท่าไหร่ มันจะนับที่เรากด30วิไปหรือไม่ตอนนี้309,800เอ้ย 139,800แต่เราไม่รู้เลยเพราะมันไม่รันให้เราแล้วนะตอนนี้เราได้แต่รัวเต็มที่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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย 5 3 2 1หมดเวลา เราจะมารอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จแล้วกันนะฮะตอนนี้ แต้มจะเป็นเท่าไหร่ โอ้โห <laughs> ตาแดง แต่ตาแดงนี่ชัดมากฮะ เฮ้ยแม่งโหลดช้าว่ะ ซูมออกมาโอเคนะฮะ แต้มทั้งหมด 141,779กองโว้ยเครื่องสุดท้ายแล้ว กูเล่นเสร็จแล้วเนี่ย แต้มก็จะเป็น 141,776 ซึ่งก็เฉลี่ยทำไปได้ประมาณ 70,000 นิดๆนะฮะใน 30 นาทีนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบการรัวครึ่งชั่วโมงแต่เพียงประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ